คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
เจอตัวแล้วเซียวจ้าน เจ้าของเสียงสุดไวรัล คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ เปิดโฉมหน้าคนพากย์ที่แท้เป็นคนนี้ อัปเดตผลงานเซียวจ้าน สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้ปังแน่ เรียกได้ว่าตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเสียงพากย์สุดไวรัลในแพลตฟอร์ม TikTok อยู่ตอนนี้ กับวลีเด็ดที่ว่าคนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ ที่ชาวเน็ตแห่พากันทำคอนเทนต์กันอย่างมากมาย โดยที่ทำให้เป็นกระแสอย่างหนักเริ่มแรกก็คือมีคนนำเสียงนี้มาใช้กับบรรดาสัตว์ต่างๆที่หน้าตาดี ไม่ว่าจะเป็นแพะหล่อ ลามะหล่อ อัลปาก้าหล่อ จนกลายเป็นมีมไปทั่วบ้านทั่วเมือง ถึงขั้นเกิดแฮชแท็กแพะหล่อบอกต่อด้วยนั่นเอง ซึ่งจากกระแสดังกล่าวนี้ก็ทำให้หลายคนตามหาว่าเสียงต้นฉบับนั้นมาจากที่ไหนกันแน่ และแน่นอนว่าเราก็ไม่ปล่อยให้หลายคนสงสัยกันนาน วันนี้จะมาเปิดที่มาของเจ้าของเสียงดังกล่าวว่าคือใคร และมาจากซีรีส์สุดฮิตเรื่องอะไรมารับชมกันเลยค่ะ โดยวลีเด็ดที่ว่าคนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ มาจากซีรีส์จีนเรื่อง คุณคือคำปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่นำแสดงโดยเซียวจ้านและหยางจือ โดยได้ออกอากาศไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ซึ่งเซียวจ้านรับบทเป็นศัลยแพทย์หนุ่มฝีมือดี ส่วนนางเอกอย่างหยางจือรับบทเป็นนักศึกษาดนตรี ซึ่งพ่อของเธอนั้นป่วย ทั้งคู่ได้ได้มาพบรักกันที่โรงพยาบาล ซึ่งประโยคไวรัลดังกล่าว
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
ประโยคนี้อยู่ที่ อี พี ยี่สิบหก เมื่อพระเอกนั้นเข้าครัวทำบะหมี่ให้กับนางเอกทาน นางเอกจึงได้ชมพระเอกว่าตอนใส่เสื้อกาวว่าหล่อแล้ว แต่ใส่ผ้ากันเปื้อนกลับหล่อกว่า พระเอกเลยตอบกับนางเอกแบบไม่ถ่อมตัว ว่าคนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ และด้วยเสียงพากย์ไทยที่ฟังดูแล้วหล่อสุขุมและดูอบอุ่นนี่เอง เลยทำให้หลายคนนั้นชื่นชอบ และนำมาใช้จนกลายเป็นไวรัลอย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้ ซึ่งคนที่พากย์เสียงเซียวจ้านในเรื่องนี้ก็ได้ออกมาเปิดเผยตัวเช่นเดียวกัน ว่าแท้จริงแล้วนั้นเขาคือใครกันแน่ โดยได้มีการอัดคลิปพากย์เสียงวลีดังกล่าวแบบสดๆให้ฟังอีกด้วย
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นเสียงของผมนะ
ซึ่งหนุ่มคนนี้ก็คือคุณหยุงชัยยงกนกคุณ ที่คอซีรีส์จีนจะต้องคุ้นเสียงของเขาเป็นอย่างดี เพราะว่าเสียงนี้คุณหยุงท่องมาแล้วทุกยุทธภพไปยันสวรรค์ชั้นเทพเซียน เป็นนักพากย์เสียงที่มีศักยภาพที่สุดอีกหนึ่งคนเลยล่ะค่ะ
ดูท่าข้าจะประเมินราชินีต่ำไป วันนี้พวกเราถูกนางกลั่นแกล้งจนกลืนไม่เข้าคายไม่ออก องค์หญิงอาจยังไม่ทราบ นี่เป็นอากาศบริสุทธิ์ชั้นเลิศ ถ้าฝนไม่ตกก็ไปได้ถึงตลาดแล้วขอรับข้าจะทำให้ฝนเลิกตก หรือไม่ก็รักษาแม่เจ้าไปตลอดเลย เมื่อสัมผัสมันก็เกิดผื่นแดงใช่หรือไม่ พวกเจ้าออกไปให้หมด พะยะค่ะ
ย้อนมาหาหนุ่มเสี่ยวจ้านเจ้าของหน้าหล่อที่หลายคนหลงไหล และฮอตสุดๆจนมีผลงานให้ได้รับชมกันทุกปี อย่างล่าสุดก็มีผลงานเรื่องใหม่ ที่จะปล่อยออกมาให้แฟนๆ ได้ชมกันในอนาคตถึง สอง เรื่องด้วยกัน ซึ่งเรื่องแรกก็คือภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อย่างเรื่องมังกรหยก ซึ่งกำกับโดยผู้กำกับระดับตำนานอย่างฉีเคอซึ่งเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมปีที่ผ่านมาเวยป๋อของผู้ผลิตได้ประกาศคัดเลือกนักแสดง และปล่อยโปสเตอร์ภาพยนตร์ โดยยืนยันว่าเป็นการดัดแปลงมาจากผลงานต้นฉบับของกิมยง เพื่อให้ตรงกับวันครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ของนักเขียนระดับตำนาน โดยจะมีกำหนดเข้าฉายในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ซึ่งเซียวจ้านรับบทเป็นตัวละครก๊วยเจ๋ง ประกบคู่กับดาราดาวรุ่งอย่างจางตาเฟย ที่จะมาสวมบทบาทเป็นอึ้งยงนั่นเอง ส่วนอีกเรื่องก็คือซีรีส์ The Legend of จ้างไห่หรือจ้างไห่จวน กำกับโดยเจิ้งเสี่ยวหลงที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อหนึ่งว่า ตอนนี้กำลังหารือเรื่องการเปิดกล้องถ่ายทำและคาดว่าน่าจะพ้นปีใหม่ไปก็น่าจะเริ่มถ่ายได้แล้ว แต่จะเป็นช่วงไหนแฟนๆก็ต้องรอติดตามกันอีกทีค่ะ เซียวจ้านโด่งดังเป็นพลุแตกในปี สองพันสิบเก้า จากความสำเร็จของซีรีส์แนวแฟนตาซี เรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารและ Joy of Light หานท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักร นอกจากนี้ก็ยังมีผลงานภาพยนตร์อีกหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นกฎของบ้าน Family Rules Buying Ears และอีกมากมาย และด้วยความสามารถที่เปี่ยมล้นก็ทำให้เขาได้รับรางวัลการันตี ความสำเร็จเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน อย่างในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา จากเวที The nineteen Chinese America Film Festival เซียวจ้านได้รับรางวัล Outstanding Young Actor of the Year หรือนักแสดงโดดเด่นแห่งปี จากซีรีส์เรื่องวันที่ฝันเริ่มต้น รวมไปถึง Blockworld Person of the Year กับรางวัล Actor of the Year หรือนักแสดงแห่งปี เรียกได้ว่าหนุ่มคนนี้เป็นที่สุดของแฟนๆเลยจริงๆ